เฮียสีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ได้ยินบ่นี่เสียงหู
ได้ยินได้ยินได้ยิน
ได้ยินชัดบ่
เจ้ตัว
ได้ยิน
เจสีติ
เยสี
เออ
เจสี
อ่ะ
เอาเฮ็ดไหนก็ไม่ใช่สีโอเค
งวด
เจสีโอเค
โอเคดอก
เฮ็ดเฮ็ดจังไดงวดที่แล้ว
โอเคเฮ็ดจังซี่โอเค
งวดที่แล้วเฮ็ดจังได
อืม
เฮ็ดเฮ็ดจังไดงวดที่แล้วเฮ็ดจังได
โอเคเฮ็ดจังซี่
งวดก่อนแหม
โอเคเด้อเด้อ
งวดงวดงวดก้อนศูนย์สี่เราได้สองร้อย
ให้ก็ยังบ่เอาอยู่เนาะ
ฮะ
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเท่าความเทื่อนึงเนาะครับ
ศูนย์สี่นั่นเราได้สองร้อย
เอฟ ซี หลายคนก็สิสงสัยว่าเอ้าแม่ใหญ่สีโอเคนี่เป็นผู้ใด ก็คือว่าแม่ใหญ่สีงวดศูนย์สี่ได้สองร้อยได้ซื้อสองร้อยนั่นก็ซื้อเนื้องัวมาเลี้ยงหมู่เลี้ยงพวกเมิดจ้อย
อืม
แม่น
หมดบ่ทันกะดิกะเดีย
บัดที่นี้งวดวันที่สิฮอดวังหนึ่งกายมาวังหนึ่งนี่ให้แนวทางไป
ศูนย์สาม
สามสิบ ศูนย์สาม
ศูนย์
สามศูนย์ศูนย์
ตัวเดียว
โอ้จังซี่เลยบ่
สาม
เราเห็ดมือ
จังสี่เลย
ก็เฮ็ดมือให้แล้วเนาะ
ครับ
เฮ็ดมือให้แบบนี้เลยอย่าง
ออกไปก็เฮ็ดกันโลด
แบบนี้เลย
ดี แถมยังอีกนี่อีก
โอ้แถมแบบมาแบบนี้อีกนั่น
ถ้าแม่นจับคู่ได้มันได้สามตัวแตกกว่าตัวนี้
เต็มเต็มเลยตัวน่ะ
แม่น
เอาแล้วจ้อจันจันจ้อแล้วแม่ใหญ่สีโอเคในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนี้
มาติดจัดจอ
ได้ละไปโอเคมานี่ไหมครับ
ก็ฝันละเนาะ
ฝันฝันเกี่ยวกับหยังที่พ่อเข้าพ่อโค้งบ่เพื่อเพื่อเพื่อน้องเพิ่นที่เขามาใหม่เพิ่นบ่ทันฮู้ไหมครับ
เอาบอกความฝันเพิ่นให้เจ้า
ครับเข้าโค้งได้บ่อย่ายิ้มสวยนะ
อืมยิ้มสวย
เอาฝันมึงมีความฝันบ่ช่วงนั้นเป็นจังไดค่อยได้สามศูนย์ศูนย์สาม
ช่วงสามศูนย์ศูนย์สามนะบอกเพิ่น
เออฝันว่าเพิ่นมาบอกเนาะว่าปู่มาบอกแล้วว่าเป็นจั่งซี้เด้อเพิ่นว่า
เออ เฮ็ดกลมๆนี่
บอกยาย
ครับ
ยายก็เลยบัดมาบอกแล้วยกมือขึ้นใส่เลย
เห็นเพิ่นยกมือแบบนี้เลยบ่แม่
จ้า
โอ้แสดงว่างวดนี้เพิ่นก็สิต้องรออีกแล้วตัวนี้
รอ
เนาะ
ถ้าประมาณมื้อใดล่ะแม่เพื่อพี่เพื่อน้องที่เพิ่นท่าเพิ่นคอยเพิ่นรออยู่นี่
รอ พุ่นละมือไปนำกันพุ่นละ
มือไปนำกันพุ่นล่ะ
เอาบ่พ่อแม่นี่ก็สิไปผีเรือล่มนำอยู่ตินี่
ก็ไปคือกัน
แม่นจ้ะก็ไปคือกันตัวบ่ไปสิได้
อ้าว
โอ้เรา
เห็นหน้า
เอฟซี
ก็สิไป
กัน
ตัวนี้
ตัวเนาะ
เออ
แสดงว่าพี่น้องก็สิได้ถ่ายเลยได้คลิป
แม่น
ไอ้พ่องนี่เจ้าคือบ่มันอยู่มื้อนี้
อืม
อืมคือบ่มา
งวดงวดศูนย์สี่นี่เราได้สองร้อย
โอ้ย งวดสุซี่ได้สองร้อย
งวดศูนย์สามนี่ได้จักบาทไง
บ่ได้
ฮะ
เพิ่นบ่ให้ซื้อปู่เพิ่นบ่ให้
เป็นไม่ซื้อ
ซื้อห้าสิบ
ซื้อเพิ่นให้ตั้งแต่อั่น
ห้าสิบ
เอฟ ซี ซื้อ
ได้ห้าสิบอยู่
ซื้อห้าสิบ
ยายบ่ได้เลย เพิ่นบ่ให้ซื้อแหม
อืม
อืม
แต่ใหญ่สีได้ห้าสิบบาทอ้าวพอได้เป็นกันนี่เนาะว่างวดนั้นว่าได้ซื้อฮอดเนื้องวดเลี้ยงหมู่พุ่นติ
เพิ่นเฮ็ดให้ลืมไปเลยแหม
เลี้ยงอีกมื้อเช้าก็เลี้ยงจน
แม่น เลี้ยงอีกมื้อเช้า
มื้อเช้าก็
บ่ได้
ก็เลี้ยงแม่น
เลี้ยงอีก หมดเหล้าหมดเบียร์จักขวดละงวดนี้
ผู้ใดก็มาถามเนาะหมดสองสามเนาะ
โอ้
สองสามขวดเนื้อหมูอีก
ซื้อเหล้าซื้อเบียร์เลี้ยงหมู่เธอเงินห้าสิบบาทซื้อเหล้าซื้อเบียร์เลี้ยงหมู่หมด
เนื้อหมูก็ยอมเขาถือมาเองเนาะเขาว่า
เบิดสองสามเพิ่นว่า
ฮะ
เพิ่นว่าเบิดสองสาม
สองสาม
สองสามขวด
แม่นมาสิปริศนาติ
ว่า
เป็นปริศนาบ่
ไม่คือว่าจะบอกปริศนามา
อาจจะว่าเป็นปริศนาตัวเว้ย
บ่แม่นปริศนามาแล้วบ่นี้
เบิดยังเบิดสองสามนะจ๊ะเมื่อกี้นี่ยังไม่ใช่สี
อืม
คือว่าเบิดสองสามสั้น
สองสามขวดเพิ่นบอกบ่จบ
เอาอย่าให้พี่น้องถ่าถั่วแม่
เออเอาตัวมักเนาะ
ยกยกมือให้พี่ให้น้องเพื่อเป็นเงาเงาข้างๆให้จักหน่อยมันมักจังได
เงาบ่ทันได้ มันบ่ทันได้ถนัด
ได้หรอไป หันมาหนึ่งละหัน
เฮ้ยมาแล้ว
น่า
หนึ่งหยังหนึ่งหยังเนาะนี่เนาะ
เฮ้ย อีหยังนั่น
ซื้อหนึ่ง
หนึ่งแปด
ซื้อหนึ่ง
อย่าเว้าดังเขาสิได้ยิน
อย่าเว้าดัง
อย่าเว้าดัง
เพิ่นสิได้ยิน
เอาไหม
อย่าเว้า
หนึ่ง
เอาไหม
ดังเขาสิได้ยิน
หยัง
ซ้ำซ้ำ
หนึ่งแปดเด้อ
เฮ้
หนึ่งหยัง
เอาบอกค่อยๆบอกค่อย
หนึ่งแปด
ตัวใดนะแม่
ได้ยินบ่ Khon Surin TV
ผู้ตายนั่นล่ะบอก
ๆฮะ
เด้หนึ่ง้แปด
โอ
ตัวใดนะ
ผู้ตายบอก
ตัวนี้
คนตายบอกไว้
หลานที่บอกฮือพี่น้องฮือดอันกัน
พี่น้องตาย
โอ้พี่น้องตาย
พี่น้องตายผู้ตายเพิ่นบอก
อืมอันนี้เลขผู้ตายมาบอกแม่ยายศรี
แม่น
ครับ สิบแปดเป็นศิษย์ปู่หลวงอุดม
ศิษย์ปู่ลูกศิษย์ปู่นั่นล่ะลูกลูกเพิ่นก็
สิปูหลวงอุดม
ร่าง
เป็นศิษย์ปู่คือกัน
อืมผู้เสียน่ะ
แม่น
ก่อนตาย
ก่อน
บอกไว้
ก่อนตายบอกไว้
ตัวใดนะ ก่อนตายบอก
หนึ่ง หนึ่งแปด
อะไรก็มีเห็ดมือใหม่เบิ่ง
หนึ่งแปด
หนึ่ง
นี่
แปดเด้แปดเด้
หนึ่งแปดก็เฮ็ดจัง
แปด
หนึ่งแปด
ซี่ตัว
อ่าหนึ่ง
โอ้แปด
แปดเพิ่น
แปด
มันต้องมาจังซี่เออ
ยกมือแปดบ่ได้เอาจังซี่
เอาคนไหน
นี่จังซี่ยายศรียก
ยายยายสีเฮ็ดหนึ่งทั้งผีเฮ็ดแปด
เออจังซี่
เอาแม่
เอาเอาคนละ
ยก
นิ้วเดียวนิ้วเดียวเออ
โต๊ะ เออจังซี่เออเออเออ
นั่น
รวมพลังกัน
เออเออ
อย่าลืมนะว่าสิ
อย่าลืม
อย่าลืมนะ จำไว้
บอกตองวดแล้ว
หนึ่งแปดนี่เป็นเลขคนตายมาบอกไว้เนาะ
ต่อหัวเนาะ
ต้องหวดเนาะ
ส่วนส่วนเลขผันเลขผันอันใจสีนี่ยังไม่ทันได้ผันเนาะครับเนาะ
ยังบ่ทันได้ผันดอก
บ่
บ่ทันได้ผัน
ยังบ่ได้ขาย
แต่เลขนี่คือคนตายเพิ่นมาบอก
คนตายมาบอกก่อนเพิ่นเสีย
ก่อนเพิ่นเสีย
แม่นบ่แม่
แม่
เพิ่นมาเว้าตอนเพิ่นบ่ทันหมดนี่ติมาเว้าได้ยินจากหูเลยบ่ครับ
ตอนมันเหมือนมันออกเก้าสาม
งวดเก้าสามนั่น
เพิ่นก็บอกเพิ่นก็บอก
เออเพิ่นก็บอกคือกันมันออกก่อน
อืม งวดเก้าสามมันก็บอกแบบนี้
<laughs> มันออกก่อนพ่อเพิ่นเออตอนเพิ่นตายมาบอกแล้ว
แม่น เพิ่นเพิ่นบอก เพิ่นว่าอายุกูเก้าสามเพิ่นว่า
อืม
ได้แต่อันยายหวันผู้เดียว
บัดที่งวด
หมู่เฮาบ่ซื้อ
งวดที่เสียวังหนึงนี่เพิ่นก่อนเสียเพิ่นบอกสิบแปด
สิบแปด
อืม
โอเค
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 เพิ่น
อ่
โอเค
โอเค
าแม่สี
โอเคหนึ่งแปด
โอเคนำ โอเคนำยกมือ
โอเค
เคหนึ่งแปด
นำ
อ่ะ
เนี่ย
หนึ่งแปดตัวเดียวนะครับ
ขอบคุณแม่สีหลายๆเด้อนะครับ
อืม
แล้วลืมถามพี่น้องเพิ่นให้ถามนะแม่ใหญ่สีกับแม่ใหญ่หยังก่อนอายุจักปีแต่ละคน
ยายอึ่ง ฉันอายุเจ็ดสิบ
แม่ใหญ่สีเด้
แม่ยายศรีแปดสาม
แปดสาม
เฮ้อ
แปดสาม
แปดสาม
เอาเอาตัวนั้นไปก่อนก็ได้พี่น้องหลังค่อยลำค่อยรอนำกัน
หนึ่งแปดกับแปดสาม
จ้า เจ็ด
แปด
ตามนั้นตัว
สิบ
แปดสามกับเจ็ดสิบ
เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์กับแปดสาม
หนึ่งแปดพร้อม
อืม
อ่ะโอเคครับ
แต่แต่เลข
ค่ะ
มักแห้งกันหนึ่งแปดแล้วเนาะยายไม่ยายโอ
แม่น
แม่
เค
ค่ะโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
เราเห็นด้วย
ความฝันนี่ค่อยตามอีกเทื่อนึงเนาะ
ครับ
ของยายศรีเนาะ
แม่น จ้าจ้า
อ่าถ้าเราฝันเมื่อใดก็ค่อยตามอีกเทื่อนึง
จ้าจ้า
ตอนนี้บ่ทันได้ฝันก็เอาเลข
ก้อยมือพุ่นละ
อ่าผู้ตายบอกไว้ก่อนเนาะหนึ่งแปดนะครับแล้วก็
จ้าจ้า จ้า จ้า
อายุแม่ยังก็แม่
แม่อึง เจ็ดสิบแม่สีแปดสาม
เจ็ดสิบแล้วก็แม่สีนี่แปดสามอ่า
จ้า
ซ้ำไหมนะแม่ ซ้ำไหมก่อนตัวใดก่อน
ซ้ำ ซ้ำ ผู้เฒ่า
อะไรก็
ยกหนึ่ง
เท่านั้นล่ะ
หนึ่ง
เท่านั้นละระว่า
ยกไม่
หนึ่ง
หนึ่ง
แปด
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 บอกค่อยๆ
อย่าเบาแห้ง
เออตัว
เพิ่นสิ
จะได้ยิน
นี้นะว่าตัวนี้นั่นนั่น
ได้ยิน อย่าปากอย่าปากดัง
เดี๋ยวปากดัง
อืม
เออ เพิ่นสิได้ยินเฮาโอเคค่ะ
โอเค
เออ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคโอเค
โอเคไงขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อแข็งแรงเด้อแม่เด้อสาธุสาธุ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เยสีโอเคนะครับผมหนึ่งแปดนะครับขอบคุณมากคร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีคัรับ
บ
ค่ะ